This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ ภาวาไรตี้ และนี่คืออัตนัย podcast เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้ เข้าเดือนสุดท้ายของปีกันแล้วนะคะ ก็เป็นธรรมเนียมค่ะที่หลายสำนักจะออกมารวบรวมสถานการณ์ แล้วก็ความเป็นไปเป็นมาของทั้งปีให้เราได้ทบทวนกัน Google นะคะ เจ้าของ Search Engine ยักษ์ใหญ่ค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทที่มีมูลค่าทางการตลาดสูงท็อปของโลกก็ออกมารวบรวมคำค้นหาที่คนไทยค้นหามากที่สุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาฝากกัน เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันนะคะ สิบ อันดับคำค้นยอดนิยมประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดย Google ปีนี้นะคะ Google ค่ะ เขาได้มีการจัดกลุ่มคำค้นยอดนิยมประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไว้ ก็ได้แก่ กลุ่มข่าว สถานที่ท่องเที่ยว ร้านอาหาร บุคคล วิธี บริจาค ต้นไม้ และที่ขาดไม่ได้ค่ะ ก็คือเรื่องของ คริปโตเคอเรนซี แล้วก็บล็อกเชนด้วย โดย สิบ อันดับคำค้นยอดนิยมประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ได้แก่ อันดับหนึ่งค่ะ ไม่ต้องสงสัยเลย ยกตำแหน่งให้กับเราชนะ แอปพลิเคชันที่เข้ากับสถานการณ์ตอนนี้มากที่สุด แล้วก็ทำให้เกิดแอปจุดๆๆเราชนะออกมาอีกเพียบเลยค่ะ อันดับสองนะคะ เป็นของแอปพลิเคชันอีกเช่นเดียวกันค่ะ ใช่ละค่ะ คนละครึ่ง หนึ่งในแอปพลิเคชันที่คนไทยเนี่ยเปิดกันบ่อยแทบจะรายวันค่ะ มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ ตามมาด้วยอันดับสามนะคะ เว็บไซต์ที่ปลุกพลังของคนไทยขึ้นมาในช่วงเวลาข้ามคืนกับ Popcat อันดับสี่ค่ะ คำนี้เนี่ยไม่มีก็คงจะไม่ได้ ตกเป็นของวัคซีนโควิด อันดับห้าค่ะ กับคำกลุ่มของการศึกษา ระบบประเมินผลนะคะ ในแวดวงการศึกษา เอส จี เอส อันดับหกค่ะ มาตรการสนับสนุนวงเงินช่วยเหลือผู้ประกันตน ประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม กับคำว่า มสามสิบสาม เรารักกัน อันดับเจ็ดค่ะ ยังคงวนเวียนอยู่กับเรื่องราวของโควิดอยู่นะคะ กับคำว่าโควิดวันนี้ อันดับแปดค่ะ อันนี้ไม่มีก็ไม่ได้เหมือนกันค่ะ ก็เรียกว่าเราทุกคนเองก็น่าจะเคยเซิร์ชคำนี้นะคะ ก็คือคำว่าอาการโควิด อันดับเก้านะคะ ในวิกฤตค่ะ ก็ย่อมต้องมีการผ่อนคลายด้วยความบันเทิงกันบ้าง กับละครกระเช้าสีดา มาแรงที่สุดกับสามีแห่งชาติคนใหม่ค่ะ และสุดท้ายนะคะ อันดับสิบ ตกเป็นของประเพณีไทยในยุคโควิด ลอยกระทงออนไลน์ค่ะ ซึ่งจากที่เล่ามานะคะคำค้นยอดนิยม สอง อันดับแรกค่ะ ก็คือเราชนะแล้วก็คนละครึ่ง ก็เป็นโครงการสนับสนุนวงเงินช่วยเหลือ เพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนในช่วงโควิด โดยในปี สองพันยี่สิบ นะคะ โครงการของรัฐอย่างเราไม่ทิ้งกัน ก็เคยติดอันดับหนึ่งเช่นเดียวกัน นี่ก็แสดงให้เห็นนะคะ ถึงการพยายามผลักดันเศรษฐกิจ โดยสนับสนุนให้คนไทยเนี่ยอุดหนุนสินค้ากันเองภายในประเทศ ซึ่งต่างจากในปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ปี สองพันสิบแปด ค่ะ เป็นช่วงก่อนที่โควิดจะเข้ามานะคะ อันดับแรกเนี่ยถูกตกเป็นของละครอย่างบุพเพสันนิวาสแล้วก็เพลิงบุญค่ะ แนวโน้มของคำ search นี้นะคะ ก็แสดงให้เห็นค่ะว่าคนไทยส่วนใหญ่ค่ะ ก็ยังสนใจในเรื่องของความบันเทิง แล้วก็ยังเสพสื่อหลักอย่างโทรทัศน์ในช่วงปีนั้นค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราดูข้อมูลจาก Google Trends นะคะ ในปี สองพันสิบแปด ก็จะพบว่า Key Search ค่ะ ที่เป็นรายชื่อละครเนี่ยติดเข้ามาในอันดับของ Google Search มากถึง เจ็ด อันดับค่ะ แต่ทุกคนคะในปีนี้ค่ะ ท่ามกลางกระแสความเครียดแล้วก็วิตกกังวลจากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาทั้งปีนะคะ คนไทยเราค่ะก็ยังเป็นชาติที่ไม่ละทิ้งความบันเทิงค่ะ จากคำ Key Search อันดับ สาม ของปีนี้เนี่ยที่ตกเป็นของ Popcat นะคะ ด้วยความน่ารักปนตลกค่ะของมีแมวโอ๊กมิลค่ะ ทำให้ผู้พัฒนาเว็บไซต์ popcat dot click ดึงมาเป็นจุดขายของเกม แล้วก็ได้รับความนิยมไปทั่วโลกเลย ส่งผลให้คนไทยนะคะก็เกิดกระแสค่ะ ความร่วมมือร่วมใจนะคะ พร้อมใจกันนิ้วล็อก แล้วก็คว้าอันดับหนึ่งมาครองในช่วงข้ามคืนค่ะ แม้จะเป็นเพียงแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็ทำให้คนไทยทั่วประเทศค่ะได้ผ่อนคลายความเครียดกันบ้าง ที่น่าสนใจมากๆนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ นั่นก็คือ หนึ่งในห้าของอันดับ Key Search จาก Google ในปีนี้นะคะ จะเป็นคำที่มาจากกลุ่มการศึกษาค่ะ ซึ่งเป็นคำว่า เอส จี เอส เอส จี เอส นะคะ ก็เป็นระบบการประเมินผลการเรียนรู้ในรูปแบบใหม่ของโรงเรียนในกลุ่มมัธยมศึกษาทั่วประเทศ โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งโรงเรียนที่อยู่ภายใต้การดูแลของสพฐเนี่ยนะคะ ก็จะใช้ระบบเดียวกันหมดเนี่ยแหละค่ะ ผ่านทางเว็บไซต์ของสพฐ นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าสถานการณ์จากการแพร่ระบาดของโควิดนะคะ เข้ามามีผลกระทบกับการศึกษาของบ้านเรา แล้วก็ทั่วโลกเลยอย่างเห็นได้ชัดด้วย ส่งผลให้ครูทั่วประเทศนะคะ ก็ต้องปรับตัวค่ะ ทั้งการสอนผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ แล้วก็ยังจำเป็นต้องประเมินผลผ่านระบบรูปแบบใหม่ด้วย ภาระหนักในปีนี้นะคะ ก็จะตกไปเป็นของคุณครู แล้วก็นักเรียนที่จำเป็นจะต้องรับกับสถานการณ์กันอย่างมาก ซึ่งมันจะทำให้ส่งผลพวงมาถึงเรื่องของการเกิดภาวะการเรียนถดถอย แล้วก็ยังทำให้การเรียนรู้เนี่ยในรูปแบบผสมผสาน หรือว่าที่เขาเรียกกันว่า blended learning เนี่ยถูกหยิบยกนำมาใช้แล้วก็เอามาพูดถึงในวงการศึกษาบ้านเรากันอย่างกว้างขวางอีกด้วยค่ะ เรียกว่าปรับตัวกันทั้งในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีแล้วก็วิธีการเรียนการสอนด้วย ประเด็นที่น่าสนใจอีกเรื่องนึงนะคะในการจัดกลุ่มคำ search ของ Google ในปีนี้ก็คือเรื่องของมีการเปลี่ยนแปลงค่ะการจัดกลุ่มคำ โดยมีการเอากลุ่มคำที่เกี่ยวกับการบริจาคเป็นกลุ่มคำในการค้นหา ซึ่งนั่นก็หมายความว่าปีนี้เนี่ยอาจจะเป็นปีที่คนไทยร่วมแรงร่วมใจแล้วก็ให้ความช่วยเหลือกันมากที่สุดเลยก็ว่าได้ ท่ามกลางวิกฤตที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ทำให้เกิดหน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือทั้งทางภาครัฐแล้วก็เอกชน รวมไปถึงการรวมตัวกันของกลุ่มคนตามโครงการต่างๆ อย่างเช่น กลุ่มเส้นด้ายหรือว่ากลุ่มเราต้องรอดค่ะ อีกเรื่องนะคะที่เป็นกระแสมาแรงค่ะ แล้วก็จะมองข้ามไม่ได้เลยสำหรับในปีนี้นะคะ ก็คือเรื่องของวงการสกุลเงินดิจิทัลหรือว่าคริปโตเคอเรนซีแล้วก็บล็อกเชนสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะที่ทำให้เกิดการจับมือกันของยักษ์ใหญ่ สร้างความสั่นสะเทือนนะคะ จน Google เนี่ยต้องอดที่จะหยิบยกมาจัดอันดับไม่ได้ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือ สิบ อันดับคำค้นจาก Google ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด มันทำให้เราได้นึกคิดย้อนกลับไปนะคะ แล้วก็สะท้อนอะไรออกมาหลายอย่างมากมายเลยทีเดียว หลายคนนะคะต้องฝ่าฟันกับทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้น หลายคนผ่านพ้นแล้วก็หลายคนก็พลั้งพลาด แล้วก็ยังมีอีกหลายคนค่ะที่ยังต้องฝ่าฟันกันอยู่ ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ เราทุกคนค่ะก็ยังคงต้องมีหน้าที่ที่จะเรียนรู้กับสถานการณ์ แล้วก็ให้โอกาสกับทุกความผิดพลาด รับฟังเสียงหัวใจของทั้งตัวเองแล้วก็คนอื่น รวมไปถึงสร้างความเท่าเทียมกันให้เกิดขึ้นในสังคมของเรา เพื่อให้ทุกคนสามารถก้าวผ่านวิกฤตการณ์ที่ยากลำบากนี้ไปด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้